กินก้อยงัวเนาะ
โอ้
ก้อยงัวเขาก็ห่อให้ผมนำแหม
ห่อให้พร้อมติ
เออกินแล้วห่อให้นำเอาคือคือสิดีแท้ว่าซั่นเอาอย่าเมื่อนำว่าซั่นเนาะ
โอ้
ก็ยังเว้าสู่เอฟซีให้ฟังอยู่เนาะเอฟซีเนาะ
อาแมนครับ กินพร้อม
บอกให้ฟังอยู่
กินกินอิ่มแล้วห่อไว้พร้อม
เออเขาเอาใส่ถุงยางให้พร้อมเลยล่ะ
อ่า ปาดโธ่
ผมก็เลยว่าป้าตัวมันกินแล้วบ่แล้วนี่ห่อให้พร้อมตัวนี้ว่าซั่นเนาะ
อ่า
ไปสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเปียกเบิดแล้วล่ะพี่น้องหดน้ำบักทุเรียน
อืม <laughs>
เปียกเบิดแล้วหนาวก็หนาว
เออทั้งทำงานทั้งให้ข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพากันตัดสินใจเอา
อ่าอย่าอย่าช้า
ผมก็สิซื้อให้เขาแล้วพี่น้องผมสิบอกไว้ก่อน
ฮะว่าไงก็พอ
ผมก็งวดงวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกมีนานี่ผมก็สิซื้อคือกันเด้อพี่น้อง
อ่าอ่าอ่าเอา
ผมอดบ่ได้แล้ว
อดบ่ได้แล้วมันเข้าเต็มเต็มปานนี้ติ
เอออดบ่ได้แล้วครับอดบ่ได้แล้วจำเป็นมันก็ต้องเรียน
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่สิมีศาสตร์เพิ่นได้เงินผู้เดียวมันบ่แม่นผู้เฮ็ดซื้อนำ
เออเออเออเอาธรรมดาแล้วพ่อเอ้ย เนาะ
เออ
อ่า
ผมว่าโอ้เรื่องจังได๋มาเป็นแนวนี้เนาะมาตกร่องเก่าอีกแล้วเออเอาตกร่อง้นี่ก็เอามาซั่นเนาะ
โอ ครับผม
ผมก็จะ
อืม
ผมก็วางให้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องจับเอาเองเด้อบัด
อืม
จับเลขสามตัวเอาอีกคู่หนึ่งแต่มีคู่สุดท้ายคือเลขสามตัวคู่นี้
มา
ผมขึ้นก็อยู่ในสี่ตัวนี่แหละครับอันนี้ผมสิจับให้สี่หกหนึ่งอีกคู่หนึ่ง
โอ้
เออเป็นสี่หกหนึ่ง
อืม
สี่หกหนึ่ง
อื
เขียนในพันนี้มาให้
ม ครับผม
แปดหกสี่แล้วก็สี่หกหนึ่งตัวหนึ่งอ่าผมตัวให้เป็นเลขสามตัวสองคู่ซะ
อ่าอ่าอ่า
ผมดึงออกมาให้แล้วเรียบร้อย
ครับ
อ่าจับพิจารณาเอาบัตรก้อนที่เรียนซื่อ ดังแห้งโพด
อืม ฮะ
มันดังแห้งดีงวดบางหันเมื่อวานดัง บันไดเขากับปัดถิ่มบัดเลยว่าเอา
โอ้
โอ้ว่าเขาสั่งมาเลยทั้งกรุงเทพก็โทรมาว่าตระกูลเก่าเขาเขาบ่รับว่าซั่น
อ่าติดเก้าบ่พอ
เออตระกูลเก่าเขาบ่เอาว่าซั่นพี่น้อง
อืม
คิดว่าจังไหนล่ะพี่น้องเอ้ยตระกูลเก่าเขาบ่เอา
อืม
สิเก่าหยังกะสร้างเขาวะ
ติดติดเก้าคือไม่เอาเลย
เออติดเก่าบ่เอา
ครับผม
แม้แต่ในสามตัวติดเก่าเขาก็บ่เอาว่าซั่นห้วยื
อ ม
ก็ได้บอกกับอัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นโทรมาเนาะเฮ็ดจังไดล่ะหมู่เฮาสิซื้อได้ว่าซั่น
อ่าอ่า
บ่ได้ก็จำเป็นก็ต้องยอมแพ้เขาตัวพอว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อ่า
โอ้ผมก็ยอมได้สิน้องเอ้ยจักสิว่าจังไดเขาเจ้าก็รอคำมันเขาเจ้าก็รอผมสิคำนวณออกคือกันในเจ้ามือก็ได้ว่าเขารอคำนวณออกมาแล้วปุ๊บผมปล่อยปั๊บ
อ่าเขาจะ อ่ะ
เขาก็ล็อกเลยฮะนี่
เออ อ่า
มันมันก็เป็นไปตามระบบระเบียบเนาะ
ครับผมมันเนี่ยเอ่อธรรมดาพ่อ
ต่างคนต่างญาติกัน
<laughs> เออธรรมดากันละเออ
โอ้ต่างคนต่างญาติกันบัดตอนนี้อันผู้เฮาเฮ็ดนี่เฮาก็อยากให้
เออ
เอฟ ซี เฮาได้แม่นบ่
อ่าครับ
ผู้เขาเนาะ
ธรรมดา
มันก็ธรรมดาของมนุษย์
เออ เออธรรมดาครับผมนานาจิตตัง
เอ็ดมินเจี๊ยบไปทางไหนเนาะคือบ่เห็นออกข้าวออกข้าวนำเพิ่น
อืม โอ้ยนั่งอยู่ข้างหลังผมนี่ละพ่อนี่นั่งกูชูอยู่นี่ละนั่งฟังอยู่นี่ อ่า
โอ้ย เป็นจังได๋ล่ะลูกหลานลูกสาวเป็นจังได๋ให้แน่ล่ะไป
อืม เออว่าเปียงเราพ่อกำลังนี่ละเพิ่นก็กันเก็บหมักเออ
เออเออ
เอออยู่มาออกอยู่ทงให้ทงหน้าที่พออยู่อยู่เอ่อสถานที่ทงหน้า
ดีแล้วอยู่ทงน่ะมันสบายอากาศปลอดโปร่ง
อืม อ่านั่นต้องบ่ได้ยินเสียงรถเสียงหยังมันบึมบั่มบึมบั่มเดี๋ยว เอฟ ซี สิฟังเพี้ยนฟังผิด <laughs>
เอาอันอันอันตัวเลขเด้อ
อืม ครับ
ตัวเลขที่จะเขียนไปแล้ว
อ่ะ
ก่อนสิลงคลิปกะหันหน้าให้เขาเจ้าเห็นคักๆ
อ่าครับผมเพราะว่าเวลาไลฟ์สดมันจะตัวเลขกลับหลังอยู่พอ
เออ
อ่า
อันเขาโทรมาด่าก่อนว่าเศร้าจักเสียบอกแล้วนี่ว่า
เออ
เออบอกก็สิบอกอยู่ดอกบอกแล้วอันเพิ่นสิบัดไก่เพิ่นตัวเพิ่นจังสิอวยให้ว่าซั่น
อ่า เพราะว่ามันมันแก้ยังไม่ได้เลยสำหรับไลฟ์สดเอ่อตัวเลขจะกลับหลังแต่ว่าต้องกล้องกลับกล้องให้อยู่เพราะ
เอาเอาจังซี่เด้อกะเวลา ว่างจากผมไปแล้ว
อ่ะ
หันหน้าใส่หน้ากล้องใส่ตัวเลขให้เขาเนี่ยเอาไปโดนๆเนี่ยจักหน่อย
อ่ะ อ๋อครับผมครับผม
หานาที ให้เขาเห็นโดนๆเนี่ยเพราะว่าย่านเขาเจ้า
อ่า อ่า
มาโทรมาให้ผมประจำไหม
อ่าอ่าครับผมเดี๋ยวจะตั้งให้
บอกบอกเล่าเห็นผมแน่ว่าท่านเห็นเล่าเห็นคักๆแต่ผมบ่เห็นว่าท่านสิแคบไปแคบบ่ทัน
ให้เพิ่น อ่า <laughs> อ่าอ่า ว่า อ่าอ่าครับ
อ่า
อืม
นี่ซ้ำนี่นะครับป่านนี้ป่านนี้สิว่าเรื่องคนโลภมากให้ฟังเด้อพี่น้อง
มันเป็นได้ไรพอ
โอ้เพิ่นก็ไปซื้อแปดเก้าสี่
อ่ะ
ซื้อสี่ร้อยคูณสี่ร้อย
เออ
เอาเงินให้เขาแล้วเขาบ่เอาบิลให้ไหม
ที่ บ่มี
แต่ว่าเงินถือถือสามตัวตรงๆสี่ร้อยคูณสี่ร้อยเป็นเงินหลายปานใดดอก
บ่มีหลักฐานบาดนี้ติ
เออนี่หลักฐานก็สิไปฟ้องไปแจ้งตำรวจเขาก็สิจับข้อเอาไว้
โอ้เอาพี่น้องนั่นนั่นมันเป็นการพนันเราตั้งสั่นเนาะพอเนาะ
เออ
มันบ่เป็นการเสี่ยงโชค
ไปแจ้งอะไร อืมก็ต้องอ้อนต้องย่อมกันตัวบัด
อืม
ผมก็ว่าเออ
อืม
ฉะนั้นล่ะขอความสะเพร่าเจ้าของเองว่าซั่นเพิ่นโทรมาบอกผมฟังเนาะผมก็เลยบ่บาดเออ
เออเออเฮาก็ อยากให้ดีก็ต้องไปสนับสนุนรัฐบาลเพราะว่าเพิ่นจ่ายทุกอ่าใบ ว่าจะซื้อถูก
เออต้องไปซื้อใต้ดินไปซื้อแอปบ่นั่นไงไปซื้อ เอ็มสอง
อ่ะ
เอ็ม สาม นะพี่น้อง
เอฟ สอง เอฟ สาม เลยติพอ
แม่นรอรอกันเดี๋ยวก็ออกมาตั้งออกตั้งจังหวัดดอกฮอดเดือนเมษายนนี่
อ่ะอ่ะ โอ้ครับ
แล้วมันก็ออกมาดอกมาทุกจังหวัดทุกอำเภอเลย
อ่ะ อ่ะสิทั่วถึงเลยติ
เพิ่นสิปล่อยทั่วถึงเลยบ้านฮอดเดือนเมษาเพิ่นนัดไปเด้วันที่สิบเจ็ดเมษาเพิ่นสิออกมาทั่วประเทศเลย
อื มครับ อ่ะ
มันก็แล้วแต่ เอฟซีเสียหาได้ดอก เอ็ม สอง เอ็ม สาม
ครับผม
เมืองใหญ่ๆเขาก็สิมีอยู่ดอก
อืม
แต่เมืองน้อยๆมันก็สิ เขาก็บ่มีเขาก็ต้องแล่นเข้าจังหวัด
อ่าหาหาหาอย่างอยู่พอช่วงนี้เนาะ
แม่นเขาพันเพิ่นพันให้เต็มพิกัดดิ
อืมอืม
ผมก็เลยว่าเอาจังไดก็เออคอยนั่นไปสักก่อน
อ่า
รอไปสักน้อยก่อนเดี๋ยวก็ได้ดอกเดี๋ยวก็ได้เรียนดอกพี่น้อง
เอาพ่อย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เออเอา
อ่า
เอาเอาเอาเลขตัวที่เด่นเด่นก็คือแปดสี่
อ่ะ
แปดหนึ่ง
ครับผม
หกสี่หกหนึ่ง
ครับ อืมเอาอ่าสี่คู่
พี่น้องพี่น้องแต่ละหน้าเอาดีๆเด้อบ้านนี้ผมก็ว่างให้ได้ซ้ำนี่ล่ะโอ้ยังบัดทีเลขสามตัวให้พากันไปดึงออกจากเลขสี่ตัวน่ะนำ
อืม อ่ะ
ผู้ใดอยากได้อีกก็มีอยู่ในกลุ่มนั่นละดึงออกมามันจะได้เบ็ดเสร็จแล้วมันจะได้สามคู่
อ่า
มันสิได้อยู่สามคู่ผมก็ต้องเฮ็ดให้ซ้ำนี่
ครับผม
เพราะว่ายังว่าตีมันหันว่าร่างสามตัวสามคู่ก็ว่ามันหลายคู่อ่ะ
อ่ะ
เหนือจากนั้นให้ เอฟ ซี พากันดึงเอาเองเด้อ
อืม
ผมก็มีปัญญาดึงอะไรซ้ำนี่ล่ะผมก็ดึงออกมาให้ละเป็นอะไรมาให้มาสองคู่แล้ว
อ่าอ่า อ่าก็เป็นแนวทางไว้ให้เนาะ
เออ เออเป็นแนวทางไว้ให้
ครับ
พากันเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม
แต่เป๋าตังคนออกมาแล้วล่ะพี่น้อง
อ่า
แต่เป๋าตังออกมาแล้ว
อืม
ออกมาแต่มือมันออกออกมาแต่มือว่านพุ่นละแต่เป๋าตังผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อ
โอ้ อ่าเฝ้าเขาไปเอ่อจองเป็นเจ้าของด่วนเนาะพอเนาะ
เออซื้อเอาเป็นเจ้าของด่วนเลข
อืม
เลขล่างตัวที่เน้นๆคือหกแปดด้วยพี่น้อง
โอ้
อยู่ในหันล่ะ
อืม อ่ะ
อยู่ในหันหกแปดแปดหกอยู่ในนี่ล่ะในกลุ่มสี่คู่นี่
อืม
สิมาเห็นกับว่าต้องเขียนก็ได้
ครับผม เออ
มันก็อยู่ในกลุ่มสี่คู่นี่
อ่ะซับเอาที่พอ
ครับเอามันสิอยู่ทั้งหน้าหรือทั้งท้ายแค่นั้น
อืม
สังเกตเบิ่งคือสังเกตเบิ่งคือห้าเก้าห้าแปด
อืม อ่ะอ่า
แปดสี่
อ่ะ
เออสี่แปด
อ่า
สี่เก้า
อ่า
จังซั่นล่ะให้เบิ่งว่ามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ในกลุ่มนี้
อืม อืม
มันบ่หนีไปไสหรอกพี่น้องมันอยู่ในกลุ่มนี้
อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
เออมันอยู่ในกลุ่มนี้แหละก็ให้พิจารณาเอาบัดนี้
ครับผม
เอาให้เบิ่งตัวใดให้มันมีละมันเป๋าทั้งหลังเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องตัดเป็นเลขเป๋านำเด้อ
อืม
เป๋าสี่สี่หนึ่งหนึ่งอันแอดมินเพิ่นบ่สะดวกเขียนก็ฟังจากผมเว้าเอาก็ได้
อ่ะ อ่ะ
มันก็มีแค่สี่สี่หนึ่งหนึ่ง
โอ้
บาดนี้ก็เป็นเลขล่างเลขท้ายสองตัวหมุนครั้งเดียวก็คือแปดหก
อ
หกแปดื
ม
ไปซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้เด้อพี่น้อง
อืม
เลขพศเฮาพันได้ออกกำลังมากำลังมาใจเย็นๆเลขพศมาแล้ว
อื ม อืม
มันสิเข้าหากันเนี่ยพี่น้องเลขหกแปด้
ครับผม โอ อืม
มันสิเข้าหากันเรื่อยๆบ้านี้
อืม
จังไปให้ เอฟ ซี พากันพิจารณาเอา
ครับ
อ่า คนนี้ไหวไปใส่ก่อน
บ่ได้มันบ่ได้พ่อกันพ่อผมมาออกมาทงผิไหม
โอ้โห
ออกออกมาพี่บ่ร้อยกว่าโลพุ่นจากหมองอืมครับ
โอ้
อืม มาตามหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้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 
อืม
ได้น้ำเพิ่นบ่ได้แอปนี่
ว้าย
โอ้ เลขเลขสี่คู่นึงสิบ่ได้
<laughs> เออ
ค่อยสุดท้ายก็ยังว่ากลับเลขให้อยู่นั่นดิ
เออแม่นอยู่ครับผมเนาะ
ค่อยสุดท้ายก็มากลับเลขให้อยู่
เออ
เห็นบ่มากลับเลขให้ซื้อแล้วมันมาอันกลับเข้าเก้าสี่
อ่า
แปดสี่เก้าสี่
ครับผม
แปดห้าเก้าห้า อ่า
อื
นี่ละมันประเด็นของมันมันก็มีคำนี้ละบัดนี้เที่ยวนี้
ม ครับผม
พูดละมือที่กลับเลขก็คือมือวันที่สิบสี่
อืม อ่า
มันก็ต้องเอามาเสี่ยงเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังไหนมาจังไหน
ครับผม
แปลกอยู่อย่างเดียวคือเป็นอย่างมันคือไปเข้าเลขทะเบียนรถมหาเฮงเท่านี้ล่ะ
ว้ายตรงๆเลยเหรอพ่อว่าหันกับตรงๆอีหลีว่าหันของพ่อไว้กับตรงๆเลย
ผมก็จะมาผมงงอยู่มันเป็นหยังเหรอมันขึ้นมาแนวนี้วะท่าน
อืม
เฮ้ยวันนี้จะเข้ามาชนกันคักเถอะวะท่านเนาะ
ตรงๆเลยครับผมบ่ได้
พอได้ยินมหาเฮงพี่น้องเอ้ยพอได้ยินมหาเฮงมาเลขทะเบียนรถแล้วผมก็กระอึกเลขเนี่ยเอาวะท่านเนาะ
โอ้ อื่นมาไล่อึกเลยบ่พ่อ
เออกระอึกเลยว่ามัน
<laughs>
มารถทะเบียนมีทะเบียนรถผมนี่พอเหรอวะเอา
เออ
ตั้งไหนเนาะบาทขึ้นมาเป็นจังซี่เลย
อืม โอ้เป็นบ่ได้โศกใหญ่บ่เนาะบาด
เมื่อนั้นก็คือกัน เออเมื่อลงคลิปเมื่อวันงวดวันที่หนึ่งงวดเมื่อวานนี่เนาะ
เออ
ก็พอนี้ไหวว่าทะเบียนรถผมเนี่ย
อ่า
ผมก็กระอึกคือกันอ้าวก็อย่างก็เป็นจังซี่เลย
อ่า
แต่ถ้าคิดว่าจังไหนมันมาตามหลักการมันเนาะ
อืม ครับผม
หลักสูตรมันมาแนวนั้น
อืม
หลักสูตรมันมาจังซั่น
อืม
สูตรนี่
ครับ
มันสิผ่านบ่ ผ่านกับถือว่าใส่ได้แต่ก็